เคลลี่ คลั่งรักเต็มร้อยพร้อมแต่งอีกครั้งถ้าเจ้าสาวคือพลอยไพลิน เคลลี่คลั่งรักเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมแต่งอีกครั้งถ้าเจ้าสาวคือพลอยไพลินหวานขั้นสุดบอกรักกันทุกวันชมแฟนสาวดูแลเอาใจเก่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนุ่มคลั่งรักมากคนหนึ่งสำหรับนักแสดงหนุ่มเคลลี่ธนภัทรที่ตั้งแต่เปิดตัวหวานใจพลอยพลอยไพลินภมรมนตรีทั้งคู่ก็โชว์หวานไม่เคยแผ่วล่าสุดนักแสดงหนุ่มมาร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่องสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าสามที่ช่องเจ็ดได้เปิดใจถึงความรักครั้งนี้ว่า ดีครับทุกอย่างราบรื่นดีก็ยังคลั่งรักอยู่เป็นอะไรที่ลงตัวดีโดยนิสัยก็เข้ากันได้ดีพลอยเองได้เคย ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาด้วยเวลาเราอยู่ด้วยกันเวลาคุยกันเราใช้ภาษาอังกฤษคุยกันสำหรับผมมันสบายใจขึ้นในความคิดในหลายๆอย่างที่เราอยากจะพูดพอเราพูดเป็นภาษาอังกฤษมันง่ายขึ้นสำหรับผมปัญหาอย่างเดียวคือพอพูดภาษาอังกฤษกันเยอะๆภาษาไทยก็จะแย่ลง บริบทของภาษาอังกฤษกับภาษาไทยพอสื่อสารกันแล้วความหมายต่างใช่คนที่โตในประเทศไทยในไปอยู่เมืองนอกพูดภาษาอังกฤษตลอดมันก็มีบางอย่างที่อยากจะอธิบายเป็นภาษาไทยแต่อธิบายออกมาไม่ได้อย่างผมโตที่เมืองนอกให้อยู่เมืองไทยนานแค่ไหนแต่ภาษาที่ผมโตมามันคือภาษาอังกฤษเวลาที่ผมจะพูดถึงบางสิ่งบางอย่างความคิดบางอย่างการที่เราพูดเป็นภาษาอังกฤษมันสื่อสารกันได้ง่ายกว่า บางทีพอใช้ภาษาไทยมันอาจจะใช้คำเปลือง หวานสุดๆผมเป็นคนที่ค่อนข้างสวีทพลอยสวีทฝ่าผมอีกเราเป็นนักแสดงเขาทำงานออฟฟิศเวลาที่จะได้เจอกันจริงๆมันจะไม่ค่อยเป็นเวลาและยากในช่วงเวลาที่ว่างก็อยากจะหาเวลาที่จะได้มาเจอกันให้ได้มากที่สุดพอเจอกันก็เลยสวีทเต็มที่ ให้คะแนนความคลั่งรักของตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบให้เต็มสิบร้อยให้ร้อยส่วนของพลอยคือเกินร้อยแน่นอนจริงๆแล้วก็มีมุมอ้อนมุมหวานก็ไม่ได้ลงอีกเยอะแยะนะ ก่อนนอนก็จะต้องวิดีโอคอลคุยกันให้เห็นหน้าต้องบอกรักกันทุกครั้งก่อนนอนอันนี้ ห้ามพลาดเลยห้ามพลาดเด็ดขาดไม่งั้นตายเลยมันดีนะครับการที่เรามีคนที่เขาเป็นห่วงแคร์ความรู้สึกเรามันทำให้เรามีกำลังใจมีรอยยิ้มเขาเองเป็นคนที่ชอบดูแลด้วยเขาดูแลจนผมเกรงใจไปที่บ้านเขาหยิบน้ำ หาอะไรมาให้เราทุกอย่างเราไม่ชินผมเป็นลูกคนโตผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้แม้กระทั่งผมเองก็ดูแลทุกคนทุกคนจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบดูแลแต่การที่เรามาเจอคนที่ดูแลเรา ตอนแรกเราก็รู้สึกอึดอัดนะมันแปลก เราไม่ชินหยิบน้ำมาให้เราเกรงใจเขาจังแล้วเราจะยังไงต่อดี เขาเป็นคนอยากทำให้ตอนหลังๆนั่งเฉยๆบอกเขาขอน้ำกินหน่อย ในวันสำคัญต่างๆยิ่งสวีทอันนี้น่าจะทั้งคู่นี่ก็ใกล้จะวันเกิดผมแล้วเขาก็ค่อนข้างจะเครียดว่าจะทำอะไรจะหาของฝันอะไรผมดีผมก็ ผมก็บอกไม่ต้องมันไม่ใช่สิ่งสำคัญแค่มีพลอยอยู่ข้างๆผมก็แฮปปี้แล้วไม่ต้องมาทำอะไรพิเศษแค่นี้ก็ถือเป็นของฝันที่ดีที่สุดแต่เราก็เห็นได้เลยว่าเขาตั้งใจมากอยากรู้ว่าเราชอบเราอยากทำอะไรก็บอกเขาว่าไม่ได้อยากทำอะไรทั้งนั้นขอแค่มีเวลาอยู่ด้วยกันมันก็ดีเกินพอแล้ว คิดเรื่องแต่งงานหรือยังถ้าถามผมว่าจะแต่งงานอีกครั้งไหมถ้าแต่งกับพลอยผมแต่งแต่ในตอนนี้ขอพร้อมในหลายๆเรื่องก่อน ก็มีคุยกันบ้างถึงเรื่องอนาคตและอยู่ด้วยกันไหมจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันยังไงแต่ยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแต่งงานก็ยังไม่ได้กำหนดอะไรแต่ดูจากอายุผมแล้วก็คงไม่อยากให้มันเนิ่นนานไปกว่านี้อยากจะขอพลอยแต่งงานเหมือนกันก็อยากอยู่ครับเดี๋ยวจะมารุ้นกันว่าปีหน้ามีคิดเอาไว้ครับมีคนอยากแต่งงานกับเราก็ต้องอยากแต่งไว้ก่อนอะไรที่ทำให้เรามั่นใจจะใช้ชีวิตคู่กับคนนี้จากที่คบกันมาก็จะปีหนึ่งได้ดูอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็รู้สึกมั่นใจเราได้ใกล้ชิดกับครอบครัวเขาญาติพี่น้องเขาทุกคนน่ารักมากเขารับผมมาในครอบครัวผมรู้สึกอบอุ่นและรู้สึกดีมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของดารานะครับที่คลั่งรักก็มีอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรอัปเดตหรือมีข่าวอะไรที่มาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันครับ